อีกอันหนึ่งที่มันบอกถึงการสูญเสีย
คืออะไรคะ?
ดาวหาง
อ๋อ เพิ่งผ่านไปเลยนะคะ ตุลาที่ผ่านมาด้วยนะ
<laughs>
ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ยี่สิบเอ็ดตุลา
ค่ะ
คือคือเราเราก็นักนักโหราศาสตร์นะคะก็จะจะศึกษาเรื่องการโคจรของดาวพระเคราะห์นะคะโดยเฉพาะปรากฏการณ์ของเทหวัตถุบนท้องฟ้านะคะก็คือดาวหางถ้าดาวหางมาปรากฏเมื่อไหร่เนี่ยมันมักจะมีเรื่องราวนะที่ที่สรุปออกมาได้นะคะว่า
อา ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาที่ดาวหางมาเดี๋ยวนะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเขาบอกว่าในแต่ละชนชาติเนี่ยของในความในการมองดาวหางเนี่ยนะคะก็จะมีปรากฏการณ์ให้เห็นเมื่อเมื่อดาวหางโคจรเข้ามาใกล้โลก
ค่ะ
นะคะก็เกิดภัยอาเพศขึ้นมานะคะสรุปได้เนี่ยโดยประมาณเนี่ยจากนักโหราศาสตร์เขาเก็บมาข้อที่หนึ่งคือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสังคม
อืม
นะคะถ้าดาวหางมานะข้อที่สองจะเกิดปัญหาเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจก็คือข้าวยากหมากแพง
ค่ะ อืม
เกิดความผันผวนนะคะในเรื่องของการครองชีพ
อืมค่ะ
นะคะ ข้อที่สามอันนี้สำคัญมากจะสูญเสียบุคคลสำคัญนะคะข้อที่สี่ให้ระวังอุบัติภัยร้ายแรงแผ่นดินไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันร้ายแรงนะไม่ใช่เบาๆนะ
ค่ะ
เรียกว่าร้ายแรงนะคะข้อที่สี่จะเกิดโรคระบาด
อืม
ใหม่ๆนะคะที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิดตอนที่ดาวหางเนี่ยมันผ่านเข้ามา
ค่ะ อืม
ใกล้โลกนะคะแล้วก็ภัยธรรมชาตินี่เรียนให้ทราบแล้วแล้วก็ให้ระวังการเกิดสงครามหรือเกิดการก่อการร้ายนะข้อสุดท้ายก็คือบ้านเมืองมักเกิดความแตกแยกขัดแย้งกันรุนแรง
อืม อืม
นะคะทีนี้จุดสังเกตของเรานะเอาเฉพาะกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยตอนที่ดาวหางฮัลเล่เนาะคงจะจำได้เนาะรอบของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นรอบไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ตอนดาวหางฮัลเล่ปรากฏเนี่ยแล้วก็สูญเสียพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนาะในวันที่ยี่สิบสามตุลาคม
อื ม ช่วงนั้นก็มีดาวหางเหมือนกัน
ฮัลเล่ไงดาวหางฮัลเล่มาปรากฏ
อืม ค่ะ
คราวนี้ก็คือดาวหางเลมอน
ค่ะ
ที่มาปรากฏในวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ
ตุลาคมนะคะ
ืม